กลยุทธ์ใหม่ครับ เรามาพูดถึงกลยุทธ์ใหม่ๆกันนะฮะบางคนขายสินค้าแล้วขายไม่ออกนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็เขียนไว้ว่าถ้าเกิด เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราอยากจะบุกตลาดทำให้ยอดขายมันเยอะขึ้นต้องทำยังไงหนึ่งคือใช้ผลิตภัณฑ์เดิม แล้วก็บุก ตลาดเดิมนะครับด้วยกลยุทธ์ใหม่ๆหรือใช้ผลิตภัณฑ์เดิมบุกตลาดใหม่ ด้วยกลยุทธ์ใหม่อีกนะครับหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่บุกตลาดเดิมนะครับหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่บุกตลาดใหม่นะครับก็เลยว่าอ๋อทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเรื่องกลยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะฮะว่าจะทำยังไงให้กับธุรกิจ ให้มันอยู่รอด แล้วก็มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยกันไปนะครับก็มีอีกหลายกลยุทธ์นะครับที่ที่อยู่ในเล่มนี้นะครับผมก็แนะนำว่า มีเรื่องการโจมตีด้านหน้านะครับการโจมตีด้านหน้าเรียกว่า front attack นะครับการโจมตีคู่ต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วมันมันไม่ดียังไงนะครับการโจมตีด้านข้างนะครับคืออะไรนะครับมันมาจากการทำสงครามเลยฮะก็บอกว่าการโจมตีที่จุดอ่อนของคู่แข่งขันเนี่ยมันจะทำให้เราได้เปรียบนะครับหรือมี backdoor attack strategy ด้วยนะฮะก็คือการโจมตีที่ประตูหลังนะครับการโจมตีโอบล้อมด้วยที่ประตูหลังนะฮะก็มีหลายอันนะครับมีหลายกลยุทธ์ที่เราจะใช้กันนะครับทั้งหมดเนี่ยเพื่อความได้เปรียบในการทำงานในการแข่งขันนะฮะ หากเราทำทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็จะเป็นเหมือนเดิม ครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ว่าคนวิกลจริตคือคนที่ทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วต้องการให้ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงไป จริงป่ะฮะคนวิกลจริตก็คือคนบ้านั่นเองนะฮะก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำทุกอย่างเหมือนเดิมผลลัพธ์มันก็ต้องเหมือนเดิมสิแต่คุณหวังจะให้ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็ เป็นคนบ้าแล้วล่ะนะครับก็ถ้าอยากจะผอมลงแต่ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับไปกินมื้อค่ำเยอะๆออกไปกินตอนดึกๆเยอะๆนะครับ อาจจะอ้วนได้นะครับแล้วมันเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็ยังต้องอ้วนเหมือนเดิมเราไม่ไปออกกำลังกายครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ สิบปีที่แล้วครับ เราลองวัดผลกันนะฮะเมื่อสิบปีที่ผ่านมาชีวิตเราเป็นยังไงครับ หากวันนี้ เรา มีทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมกับเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับหรือว่าหากวันนี้เราแย่ลง หากสิบปีผ่านไปแล้วเราฉลาดน้อยลง สิบปีผ่านไปแล้วยิ่งทำยิ่งเงินเดือนลดลงสิบปีผ่านไปแล้วความสุขของเราลดลงนะครับทำให้ รู้ได้เลยครับนั่นหมายความว่าชีวิตของเรากำลังแย่ลงนะครับสิ่งเดียวที่ควรทำคือ การหาวิธีการใหม่ๆนะครับการหาวิธีการใหม่ๆ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับเปลี่ยนตนเองได้เปลี่ยนชีวิตได้เปลี่ยนความคิดได้หากเราต้องการรู้วิธีการนะครับหากเราทำไม่เป็น แล้วต้องทำยังไง ทำไม่เป็นก็ต้องไปหาคนที่มีประสบการณ์ฮะหาหาคนที่มีประสบการณ์ประสบความสำเร็จมาแล้วมาสอนเรานะครับเคยมีมากมายหลายครั้งนะครับที่ผมไปดูคอร์สสัมมนาแล้วเขาก็บอกว่า อันนี้ไม่ได้พูดจา เหยียดหยามกันนะฮะแต่อยากจะให้ คิดก่อนที่จะไปลงสมัครนะครับก็ อย่าไปหาคนที่ไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์ เพื่อที่จะมาบอกคุณว่าดิสนีย์แลนด์เป็นยังไงนะครับเพราะว่าคนคนนั้นเขาไม่รู้จริงๆเขาไม่เคยไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วเขาจะมาเล่าให้คุณฟังได้ยังไงอ่ะถูกไหมคุณก็ต้องไปหาคนที่ประสบความสำเร็จครับแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังครับ ผม มีสอนสัมมนาฟรีครับชื่อว่า Walk with me นะครับสอนมาแล้วยี่สิบเก้าครั้งครับครั้งถัดไปก็จะเป็นครั้งที่สามสิบนะครับ จะเปิดเร็วๆนี้นะครับก็ ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยแหละฮะผมสอนเพื่อที่จะให้คนเนี่ย ได้รู้ได้คิดนะครับแล้วก็คิดเป็นแล้วก็คิดถูกแล้วก็ใช้ชีวิตให้ถูกนะครับใช้ชีวิตให้ถูกเมื่อใช้ชีวิตถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความสำเร็จในชีวิตแล้วก็เกิดความสุขกับชีวิตเราด้วยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยแต่งเพลงขึ้นมา เพลงหนึ่งชื่อว่า Walk with me นะครับ มาร้องเพลงเป็นเพลงให้กำลังใจกันนะครับเพราะว่าผมรู้ครับว่า ชีวิต ธรรมดาเนี่ย มันก็ยากอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็มีปัญหานู้นเข้ามาเดี๋ยวก็มีปัญหานี้เข้ามานะครับปัญหานั้นเข้ามานะครับ เยอะแยะมากมาย ผมก็จะบอกว่าเราจะเดินไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นเพลงที่ดีอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ เวลาฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า คนที่กำลังท้อแท้ คนที่กำลังหมดหวัง คนที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ข้างๆเนี่ย พอฟังเพลงนี้มันรู้สึกว่า เอออย่างน้อยชีวิตเราก็ยังมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆเรา ให้กำลังใจเรา ให้ความรู้สึกดีๆ ให้เรารู้สึกคิดว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังท้อแท้อยู่กำลังรู้สึกจะพ่ายแพ้อยู่ มันกลับทำให้เรามีกำลังใจ ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาชีวิตหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เราฟังแล้วมันแบบ มันมีพลังที่จะสู้ต่อไปครับ เดินไปด้วยกัน Walk with me
เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไร ใจไม่เคยจะคิดเกรง ขอสัญญา ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผัน ขอเพียงไม่กลัว ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เคยหนีต้องข้ามไป ต้องอดทนและฝึกฝน ต้องสู้ฟันฝ่า ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Walk with me You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน มีแค่เพียงสองมือ กับหนึ่งหัวใจ ก็แค่นี้ ขอได้ทำอีกสักที ยังมีลมหายใจ สู้ต่อไป You can walk with me Walk with me เราจะเดินไปด้วยกัน แม้ในใจยังเคยหวั่นกับทางที่แสนไกล เราจะจูงกันข้ามไป ไม่ว่าเราเจออะไร ใจไม่เคยจะคิดเกรง Walk with me. You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน You can walk with me จะอยู่เคียงข้างกัน You can walk with me ฉันขอให้มั่นใจ Walk with me Walk with me เราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน
บางคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ คิดว่าชีวิตมันเหมือนกับกับเครื่องบินลำหนึ่งนะครับ บินจากกรุงเทพตีตั๋วไปแล้วนี่ตีตั๋วจากสุวรรณภูมิไป แล้วก็ไปลงที่ประเทศฮ่องกงนะครับ ก็คิดว่ามันไปถึงแล้วมันจะไปลงของมันเองนะฮะ เฮ้ยชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ บางทีมันเจอมรสุม บางทีมันเจอฝนตก มันเจอพายุมา มันเจอทำอะไรให้เราชีวิตมันเป๋ลงไปนะครับ การเดินทางสู่ความสำเร็จครับมีวิธีการนะครับหนึ่งคือเริ่มต้นด้วยการค้นหาว่า ตัวเราต้องการอะไร แล้วก็องค์กรของเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็ วิธีแรกหากวิธีแรกใช้ไปแล้วไม่ได้ผลเนี่ยก็ไปหาวิธีที่สองครับนะครับหาวิธีใหม่ลองเข้าไปนะครับทำไปนะครับหากมันไม่ได้ผลอีกเราก็หาวิธีการใหม่ๆอีกนะครับวิธีการที่สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนะครับบางคนใช้เป็นสิบ สิบเป็นร้อยๆวิธีการนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เราเรียนหนังสือยากๆมาตั้งเยอะนะครับเรียน กว่าจะเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมานะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับกลับใช้ชีวิตไม่เป็นนะฮะหรือว่า เราเก่งแต่การท่องจำเพื่อเข้าไปสอบแค่นั้นเองนะฮะหรือเราพอมาใช้ชีวิตจริงๆมันต้องเจอสถานการณ์ต่างๆมากมายครับแก้ปัญหาไม่เป็นครับอุ้ยเฮ้ยมันไม่อยู่ในบทเรียนน่ะทำยังไงดีอ่ะมันไม่มีช้อยให้เราเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะแล้วไม่รู้กาข้อไหนดีนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยวิธีการใช้ชีวิตกับเรียนหนังสือมันต่างกันบางคนเรียนหนังสือเก่งมากเลยนะครับแต่ใช้ชีวิตไม่ได้เรื่องเลยนะครับบางคนเรียนหนังสือไม่เก่งเลยแต่ค้าขายโคตรเก่งเลยนะครับบางคนนะครับยังไปไม่ถึงไหนกับชีวิตเลยนะฮะนะครับสิบปีผ่านไปยี่สิบปีผ่านไปนะครับอยากจะมีชีวิตให้ดีกว่าเดิมต้องทำยังไงก็ก็ไม่รู้นะครับหรือว่า วิธีการที่ตนทำมาเองมาไม่เคยถูกเลยนะครับผมก็จะมีเปิดคอร์สสัมมนาที่ชื่อว่า The Success นะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรสองวันครับเปิดปีละหนึ่งครั้งนะครับชื่อว่าศาสตร์แห่งความสำเร็จนะครับศาสตร์ก็คือหลักการ ถ่ายทอดกันได้เรียนรู้ได้และมันเป็นเหตุและเป็นผลกันนะครับเล่าเรื่องครับ สอนครับแนะนำวิธีการครับว่าจะทำไปถึงเป้าหมายได้ยังไงนะครับบางคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคิดว่าชีวิตมันเหมือนกับ กับ เครื่องบินลำหนึ่งนะครับบินจากกรุงเทพตีตั๋วไปแล้วนี่ตีตั๋วจากสุวรรณภูมิไปแล้วก็ไปลงที่ประเทศฮ่องกงนะครับก็คิดว่ามันไปถึงแล้วมันจะไปลงของมันเองนะฮะ พอผ่านไปเวลาผ่านไปก็ นักบินก็ขับออโต้ไพลอตนะครับมันก็ผ่านของมันไปเองนะครับ เฮ้ยชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับบางทีมันเจอมรสุมบางทีมันเจอฝนตกมันเจอพายุมามันเธอทำอะไรให้เราชีวิตมันเป๋ลงไปนะครับเครื่องบินก็ลุ่มๆดอนๆนะครับจะตกไม่ตกแหล่นะฮะบางคนก็เครื่องบินหัวทิ่มปักตรงพื้นไปเลยนะครับชีวิตก็ล้มเหลวไปนะครับ วิธีการที่สองที่จะทำให้ประสบความสำเร็จครับคือ การค้นหาสาเหตุครับว่าทำไม มันถึงต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อทำไปแล้วไม่สำเร็จนะครับวิธีการที่หนึ่ง สอง สามไม่สำเร็จสี่ ห้า หกไม่สำเร็จคิดเลยครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ วะด้วยนะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ วะนะครับ สองจุดหนึ่ง ครับเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งคือ อย่างมงาย นะครับอย่าไปโทษว่าเฮ้ยเพราะว่าฉันวางตู้ปลาไว้ตรงนี้ฉันวางกระทะไว้ตรงนี้วางกระจกไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปโทษครับ อย่างมงายนะครับ แค่นั้นเอง สอง คือ สองจุดสอง เนี่ยนะฮะอย่าไปโทษคนอื่นครับเมื่อเกิดข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นมานะครับจงมองค้นหาความผิดพลาดจากตนเองก่อนนะฮะนะครับว่าที่เราทำไปนั้นน่ะที่เราเคยทำนั้นน่ะมันถูกต้องหรือเปล่านะครับถูกต้อง ถ้ามันผิดเราก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเราก่อนนะครับ สองจุดสาม ครับเมื่อเริ่มต้นคิดแล้ว อย่าเริ่มต้นด้วยอคติ นะครับเพราะว่าการมีอคติเนี้ย คือ การมีความคิดต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในอีกมุมมองหนึ่งทำให้เรามองเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนอย่างที่ควรจะเป็นนะครับเคยเขียนในหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือชื่อว่าคนในถ้วยนะครับอคติคือแว่นหลอกสายตาชนิดหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณ มองความจริงแล้วมันไม่เป็นความจริงนะครับ
สนับสนุนรายการโดย เรสเตอร์ เก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ ที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ พี โอ ดี Hostel Cafe and Design Shop ไฮบาลานซ์ เค ดี ที เอ็กซ์ พลัส
นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเขาจะตั้งใจทำจริงๆเขาไม่เคยลองลองว่ายน้ำแข่งดูนะครับเขาแข่งเลยนะครับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับเขาจะตั้งใจทำจริงๆครับ นักขายที่ประสบความสำเร็จจะไม่ลองขายดูนะครับจะตั้งใจทำจริงๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่เคยผ่านการขายมาแล้ว ก็จะรู้ว่าเฮ้ยการขายเนี่ย มันจะต้องมีเทคนิคมีวิธีการของมันจะต้องมีประสบการณ์ของมันนะครับ
วันนี้ฝนตก คางคก ร้องเพลง ตัวฉัน คนนี้เองที่เฝ้ารอ ด้วยหัวใจ ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ฟ้าครึ้มฝนพรำพายุ โหมกระหน่ำ เหนื่อยล้าหรือหนาวสั่นให้ฉันเอง จะคอยดูแล เสมอไป ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ฉันจะดูแล เธอเองฉันจะดูแลเธอเสมอไป ฉันจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ให้เธออบอุ่น ให้เรสเตอร์ดูแลคุณ
ให้เรสเตอร์ดูแลคุณสิครับ
สามารถดาวน์โหลดหนังสือรูปแบบ อีบุ๊ก ทั้งหนังสือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิดีโอ เอช ดี รายการ Marketing Idea ของอาจารย์ Damrong Pinkoon ได้แล้ว ทั้งระบบ iOS iPad iPhone Google Play Android ค้นหาคำว่า Damrong Pinkoon
ข้อที่สามครับวิธีการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จครับคือการตั้งใจทำฮะ หากเราคิดว่าเราต้องการอะไรแล้วลองทำดู เราจะ ไม่ประสบความสำเร็จครับ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราจะลองทำดูเราจะไม่ประสบความสำเร็จฮะเพราะว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะทำจริงๆเขาไม่ทำเล่นๆเขาจะไม่ลองทำนะครับนักกอล์ฟที่ประสบความสำเร็จเขาจะตั้งใจทำจริงๆตั้งใจฝึกซ้อมวันละแปดชั่วโมงนะครับนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะตั้งใจทำจริงๆตั้งใจร้องเพลงตั้งใจเล่นกีตาร์ตีกลองของเขาจริงๆทำมากกว่าแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง ทำแล้วมันเป็นความสุขของชีวิตเขานะครับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเขาจะตั้งใจทำจริงๆเขาไม่เคยลองลองว่ายน้ำแข่งดูนะครับเขาแข่งเลยนะครับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับเขาจะตั้งใจทำจริงๆครับ นักขายที่ประสบความสำเร็จจะไม่ลองขายดูนะครับจะตั้งใจทำจริงๆเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่เคยผ่านการขายมาแล้ว ก็จะรู้ว่าเฮ้ยการขายเนี่ย มันจะต้องมีเทคนิคมีวิธีการของมันนะครับจะต้องมีประสบการณ์ของมันนะครับจะต้องมี วิธีการของเขานะครับในการทำให้ขายของได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือจานดาวเทียมตุ๊กตาของเล่นน้ำยาดับเพลิงเป็นเกมเป็นจานชามเป็นตุ๊กตาเด็กนะครับเป็นกระเป๋าเดินทางเป็นสัญญาณการขโมยเป็นกล้องทีวีวงจรปิดนะครับทุกอย่างครับมัน มีเทคนิคการขายของของมันอยู่ในตัวนะครับไม่ใช่ว่า เรา ทำอะไรง่ายๆแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับผมว่าคนหลายคนนะครับ คิด แต่ไม่ค่อยลงมือทำนะครับวิธี การที่สามนะครับก็คือ ความคิด ความคิดนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครับ คนคิดถูก แล้วก็ทำถูก ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่คนมากมายคิดผิดแล้วก็ทำผิดผิดฮะ เมื่อทำอะไรผิดทุกอย่างมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งเสียเวลาสองเสียเงินนะครับคือทำไปแล้วธุรกิจก็เจ๊งนะครับกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็อายุห้าสิบปีเข้าไปแล้วนะครับเตรียมแก้ตัวอะไรก็ไม่ทันแล้วเพราะแก่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาเลยครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนวันเสาร์อาทิตย์นะครับคอร์สชื่อว่า The Success ครับความสำเร็จ ออกแบบได้นะครับ ออกแบบได้จริงๆครับผมจะสอนให้คุณเรียนรู้วิธีการออกแบบความสำเร็จของตัวคุณเองครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดย นายอิน รู้ใจนักอ่าน บริการประทับใจ บี ทู เอส รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Writing your mind เมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เอเชียบุ๊ค คิโนคุนิยะ